เรือเล็ก Recommend คลิปนี้ขอเสนอ เจ็ด มือถือสเปคโหดเหี้ยมด้วย Snapdragon 888 หากเนื้อหาในคลิปนี้มีเรื่องผิดพลาด และมีคำศัพท์ที่แรงเกินเบอร์ ผมก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนไปชมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยนะ หากพูดถึงชิปเซ็ตที่มีความรุนแรงสำหรับการเล่นเกมในมือถือ คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันต้องเป็นตระกูล Snapdragon เท่านั้นที่เกมเมอร์อย่างเราๆจะวางใจ ซึ่งตอนนี้ Snapdragon ก็ได้พัฒนามาถึง Snapdragon แปดแปดแปด ที่ชื่อจะดูเหมือนเว็บพนันไปสักหน่อย แต่มันก็ไม่ใช่แต่อย่างใดนะครับไอ้นั่นมันปรมา แปดแปดแปด ดังนั้นเรือเล็ก Recommend คลิปนี้ขอรวบรวม เจ็ด มือถือที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด ที่น่าสนใจ น่าใช้มาให้เกมเมอร์ได้เลือกซื้อตามงบในกระเป๋าของเรา ซึ่งใครที่สนใจรุ่นไหนก็เตรียมบัตรเครดิตเตรียมเงินไว้ซื้อกันได้เลย แต่หากใครกลัวว่าการซื้อมือถือแพงๆสักเครื่องจะเกิดปัญหาการเงินในอนาคตไม่ว่าจะเรื่องการจัดระเบียบ หรือกลัวเมียจับได้ว่าซื้อมือถือแพงแบบใช่เหตุ ไม่ต้องห่วงครับ ผมขอแนะนำแอป Tomorrow แอปที่จะทำให้การจัดการการเงินของเราเป็นเรื่องง่าย ทั้งความปลอดภัย ใครที่เป็นพ่อบ้านใจกล้ากลัวเมียจับได้ว่าใช้เงินแบบไม่มองเห็นอนาคตตัวแอปก็มี Secure PIN หกหลักปลอดภัย ไม่ว่าใครหน้าไหนก็เข้ามาดูการใช้เงินของเราไม่ได้เด็ดขาด หรือถ้าเรากลัวจะใช้เงินเกินตัวไปสักหน่อย ก็สามารถควบคุมปิดเปิดบัญชี หรือบัตรเครดิต บัตรเดบิต ได้หมดในแอปเดียว แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลย นั่นก็คือแอป Tomorrow นั้นสามารถตั้งวงเงินแยกประเภทการใช้เงินของเราได้จะร้านออนไลน์ ร้านออฟไลน์ ค่าอาหาร ค่าเดินทางก็บอกก็แยกได้หมด แถมยังมีการแจ้งเตือนการจ่ายเงินแบบเรียลไทม์สรุปรายจ่ายทั้งหมด และเมื่อเราดันใช้เงินเกินตัว เกินงบที่เรากำหนดอยากจะใช้ แอปนี้ก็เตือนคุณด้วยความหวังดีได้อีกด้วย และเราก็ยังสามารถใส่แฮชแท็กกำกับการใช้เงินของเราได้เผื่อเรานึกไม่ออกว่าเราซื้อมือถือตัวนี้ไปเท่าไหร่ ก็ค้นหาได้ทันที ถือว่าแอป Tomorrow ตอบโจทย์เกมเมอร์สายช้อปปิ้งได้เยอะมากๆ โอ๊ย แบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้เงินแล้วครับ และใครที่งงว่าอยู่ๆทำไมผมถึงเข้าเรื่องแอป Tomorrow ใช่ครับ เขาสนับสนุนผมนั่นเองครับแหมช่วงโควิดก็ต้องหาเงินหาทองกันแหละเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้างไปกันเลย Asus ROG Phone ห้า ถ้าพูดถึงมือถือไว้เล่นเกมที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด ต้องยก ASUS เข้ามาในลิสต์อย่างแน่นอน ซึ่งตัว Asus ROG Phone ห้า นั้นจะทำให้ประสบการณ์เล่นเกมของเราเพลิดเพลินแบบสุดๆ ไม่ว่าจะหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ที่มี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์แถมมีอัตราตอบสนองการทัชที่ สามร้อย เฮิรตซ์อีกด้วย ส่วนแบตเตอรี่ก็ให้มาเล่นเกมได้เป็นชาติที่ หกพัน มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าเล่นกันข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว และที่เก๋กูดมากกว่านั้นเจ้า Asus ROG Phone ห้า ยังไม่ตัดรูเสียบ สามจุดห้า ออกอีกต่างหาก ใครที่มีหูฟัง gaming ที่แอบแฟนซื้อมาก็เอามาใช้ได้ทันที ส่วนเรื่องการเล่นเกม รับรองว่าเล่นเกมได้ลื่น เพราะสามารถ overclock เครื่องทำให้เล่นเกมได้หนักแถมไม่ร้อนเพราะระบบระบายความร้อนของเขานั้นดี มากๆ และที่สำคัญที่สุดเจ้ามือถือเครื่องนี้ยังมีปุ่ม แอล อาร์ แบบ Ultra Sonic ที่สามารถเซตปุ่มให้เล่นเกมได้ง่ายและโกงสุดๆ ใครที่กำลังมองหามือถือเล่นเกมที่ครบเครื่องก็จัดเครื่องนี้ไปได้เลย แต่บอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้ตัวท็อปราคาเหยียบ ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว ไอ้ทำไมมันแพงแบบนี้ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series ต่อด้วยมือถือจากแดนกิมจิ ที่ไม่ว่าจะดูซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนๆ ก็เป็นต้องเห็นมือถือตัวนี้กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจริงๆ แล้วอาจจะมีหลายคนที่ยังไม่รู้ว่า Samsung S ยี่สิบเอ็ด Series ที่ขายในอเมริกานั้นใช้ ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด แต่คนไทยตาดำๆอย่างเรานั้นกลับทำได้แค่มองตาปริบๆเพราะตัวที่ขายในบ้านเราดันใช้ Exynos สองพันหนึ่ง ซึ่งด้วยการที่เป็น Samsung นอกจากจะได้ ซี พี ยู ที่สุดสวิงลิงโก้แล้ว พวกเรื่องหน้าจอก็สุดสวยเล่นเกมเต็มตาภาพสวยบาดใจด้วยหน้าจอ Dynamic AMOLED ที่มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือจะเป็นการถ่ายรูปก็ให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัวในรุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด และ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus และกล้องหลัง สี่ ตัวในรุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra แถมเลนส์หลักยังมีความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ที่ให้ความชัดระดับรูขุมขนเลยทีเดียว ส่วนฟังก์ชันการใช้งานด้านอื่น จะตัดต่อทำงานดูหนังก็สุดทุกทาง ยิ่งถ้าเป็นตัว Ultra ก็ได้แรมสูงถึง สิบสอง กิกอีกต่างหาก เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องกิมจิเลยทีเดียว หากเกมเมอร์คนไหนที่อยากได้เจ้าเครื่องนี้ไปเล่นเกม อาจจะต้องลำบากสักนิดหนึ่งเพราะต้องสั่งเครื่องหิ้วเข้ามาใช้กัน ซึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆ จนไปจบที่ สี่หมื่น บาทเลยทีเดียว Mi สิบเอ็ด ห้าจี จากแดนกิมจิมาสู่มือถือจากแดนมังกรกันบ้าง กับแบรนด์เสี่ยวมี่ที่ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่เอาชิปเซ็ตแปดแปดแปด มายัดลงมือถือติดเทอร์โบด้านการเล่นเกม กับมือถือรุ่น Mi สิบเอ็ด ห้าจี ซึ่งถ้าพูดถึงสเปคการเล่นเกมแล้ว มือถือของพี่จีนก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก ไม่ว่าจะจอ AMOLED ขนาด หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว ที่ใหญ่เกินมาตรฐานชายไทย บวกกับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ run frame rate ได้ลื่นๆ ส่วนแบตเตอรี่ก็ให้มาที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ส่วนกล้องหลังก็ให้มาถึง สาม ตัว และเลนส์หลักก็ให้ความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสเปคไม่แพ้ซัมซุงเลย แต่ราคานั้นดันถูกกว่าเยอะ เพราะราคาเปิดตัวมาแค่ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้น ถือว่าราคาถูกแบบนี้ก็มีเงินเหลือไว้ทำประกันโควิดได้อีก Redmi K สี่สิบ Pro เมื่อพูดถึง Mi สิบเอ็ด ไปแล้วก็จะไม่พูดถึง Redmi ก็ไม่ได้ เพราะมันคือของคู่กัน ไม่ว่า Mi จะออกสเปคมาแบบไหน Redmi ก็จะขอออกตามมาตลอด ไม่รู้จะออกมาแข่งกันทำมะเขือยาวอะไร เพราะแท้จริงแล้วนั้นมันคือแบรนด์เสี่ยวมี่เหมือนกันนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าสเปคแทบจะไม่แตกต่างกันมาก ได้หน้าจอที่เล็กลงมาหน่อยที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว แต่ยังคงเป็นหน้าจอแบบ AMOLED อยู่ดี และมี refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เช่นกัน ส่วนกล้องก็ได้กล้องหลังมา สาม ตัว นอกนั้นไม่ว่าจะเรื่อง ห้าจี การเชื่อมต่อแบตเตอรี่แทบไม่ต่างจาก Mi สิบเอ็ด เลย แต่ราคานั้นโอ้ยดันถูกลงไปอีกเยอะ ซึ่งหาซื้อ Redmi K สี่สิบ Pro ได้ในราคาหมื่นกลางๆเท่านั้น โอ้ยแม่งถูกแบบนี้เรือธงจะอยู่ยังไงวะเนี่ย vivo X หกสิบ Pro Plus มาต่อกันที่ฝั่ง vivo กันบ้าง ซึ่งก็ไม่น้อยหน้าขอปล่อยหมัดเด็ดที่รุนแรงยิ่งกว่าหมัดบัวขาวกับ vivo X หกสิบ Pro Plus นอกจากจะมีจุดเด่นที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด แล้วนั้น ยังมีจุดเด่นที่ใช้แรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ส่วนหน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ที่มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังก็ให้มาจุกๆเยอะแยะถึง สี่ ตัว ซึ่งตัวกล้องหลักก็ให้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าเป็นมือถือเล่นเกมที่ถ่ายรูปสวย หลอกหญิงไปถ่ายรูปได้แบบสบายๆ ซึ่งราคาของ vivo X หกสิบ Pro Plus ที่ขายในไทยนั้น ราคาค่อนข้างจะสูง เพราะแตะ สามหมื่น บาทเลยทีเดียว แต่เท่าที่ผมได้ใช้ vivo เล่นเกมมาหลายรุ่นแล้วนั้น บอกเลยว่า vivo จะไม่ทำให้เกมเมอร์ผิดหวังอย่างแน่นอน ใครที่เป็นแฟน vivo อยากได้ Snapdragon แปดแปดแปด มาใช้ ก็ลองไปจัดกันได้เลย One Plus เก้า เป็นมือถืออีกรุ่นที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด ที่ค่อนข้างน่าสนใจ ที่สเปคไม่แพ้รุ่นอื่นในลิสต์เลย ทั้งจอที่เป็น AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว ที่มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนแบตเตอรี่ก็จัดมาไม่มากไม่น้อยที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ใครคิดว่าน้อยเกินไปนั้น มือถือตัวนี้ก็รองรับชาร์จไวที่ หกสิบห้า วัตต์ และรองรับการชาร์จแบบไร้สายอีกด้วย ดังนั้นเรื่องของการเล่นเกมก็ทำได้ดีไม่แพ้ใครชัวร์ๆส่วนเรื่องการใช้งานด้านอื่น อย่างการถ่ายรูปก็ให้กล้องมาพอใช้ที่ สาม เลน แม้จะให้ความละเอียดมาไม่เยอะ แต่ก็พอให้เกมเมอร์อย่างเราๆ ได้ถ่ายรูปสวยๆได้อยู่ ที่สำคัญยังมากับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด อีกด้วย ราคาเครื่องนี้อยู่ที่หมื่นปลายเกือบ สองหมื่น ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว Realme GT ห้า จี ปิดท้ายด้วยมือถือ Snapdragon แปดแปดแปด ตัวสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำกับ Realme GT ห้า จี ที่เป็นมือถือที่น่าสนใจมากๆอีกรุ่น เพราะด้วยสเปคที่จัดหนักไม่แพ้มือถือรุ่นอื่นในลิสต์ไม่ว่าจะ Snapdragon แปดแปดแปด จอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วที่มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แต่ให้อัตราตอบสนองการทัชมาสูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ แรมก็เป็นแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ROM ก็เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ส่วนแบตเตอรี่ก็ให้มาถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และรองรับ fast charge ที่ หกสิบห้า วัตต์อีกด้วย ซึ่งฟังจากสเปคขนาดนี้ถ้าให้เดาราคา ผมเดาว่าน่าจะมี สองหมื่น กว่าอย่างแน่นอน แต่บอกเลยครับว่าผมนั้นคิดผิด Realme GT ห้า จี ราคาแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง แม่งถูกจนทำให้รู้สึกว่าเหมือนได้ของฟรีเลยทีเดียว เรียกว่า Realme GT ห้า จี เป็นมือถือเล่นเกมที่น่าคบหาอีกเครื่อง น่าจัด น่าเอามาเป็นเจ้าของจริงๆ เป็นไงบ้างล่ะครับ กับมือถือสำหรับเล่นเกมที่ใช้ Snapdragon แปดแปดแปด ที่ผมได้เอามาฝากกัน มีรุ่นไหนถูกใจใครบ้างหรือเปล่า และเกมเมอร์คนไหนกลัวว่าจะใช้เงินจนหมด ไม่มีเงินไปซื้อมือถือ ก็ไม่ต้องห่วงครับ เรามีบัญชีเงินฝาก Tomorrow จะช่วยจัดการเงินเราแบบง่ายๆ มีเงินเหลือไปซื้อมือถืออย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ครับไม่ว่าเพื่อนๆจะถอยมือถือตัวไหนมาครับ ก็ขอให้ได้ตัวที่ถูกใจเล่นเกมได้ลื่นไม่มีสะดุดครับ มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับเรือเล็ก Recommend คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ